การดูแลอย่างถูกวิธีเมื่อลูกน้อยชักจากไข้ อย่างแรกเลยคือต้องตั้งสติอย่าตกใจ ดูแลให้เด็กนอนราบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย เคลื่อนย้ายวัตถุมีคมหรือของแข็งออกห่างจากตัวเด็ก จับเด็กตะแคงไปทางใดทางหนึ่ง พร้อมกับเชยคางเล็กน้อยเพื่อป้องกันการสำลัก คลายเสื้อผ้าที่รัดแน่นให้หลวม ห้ามเอาวัตถุเข้าไปในปากเด็ก เพราะอาจทำให้เกิดบาดแผลในช่องปาก หรือเสี่ยงฟันหลุดอุดกั้นทางเดินหายใจได้ ไม่ควรจับยึดตรึงเด็กขณะชัก เพราะอาจทำให้กระดูกหักได้ ไม่ควรตื่นตระหนก สังเกตอาการชัก ชักแบบใด ชักกี่นาที อัดวิดีโอระหว่างชักเก็บไว้หากสามารถทำได้ อาการชักจากไข้ส่วนใหญ่เป็นไม่นานเกิน 3 นาทีและหยุดได้เอง เด็กอาจมีอาการเขียวบ้างเล็กน้อย เป็นสิ่งที่เกิดได้ขณะชัก เช็ดตัวลดไข้อย่างถูกวิธี ด้วยน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องนาน 15-20 นาที ให้ยาลดไข้เมื่อลูกน้อยหยุดชักหรือรู้สึกตัวดี จากนั้นนำส่งโรงพยาบาลหรือพบแพทย์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถามตอบนะคะ และสำหรับคำถามในวันนี้เป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ต่างก็สงสัย แล้วก็ถามกันมาบ่อยมากเลยเกี่ยวกับภาวะชักจากไข้ในเด็กค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เราก็จะมีแพทย์หญิงสุดน่ารักและใจดีของเรานะคะ ท่านก็จะมาให้คำตอบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชีสาพิทักษ์สาลีนะคะ กุมารแพทย์เฉพาะทางด้านระบบประสาทค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณหมอใจดีของเราก็จะมาตอบคำถามทั้งหมด 3 ข้อค่ะ และสำหรับคำถามข้อแรกนะคะ ก็คือลูกสามารถชักซ้ำได้หรือไม่คะ
ค่ะ โดยทั่วไปนะคะ สามารถเกิดภาวะชักจากไข้ซ้ำได้ค่ะ ประมาณ 30% นะคะ จนกว่าลูกของคุณเนี่ยจะอายุ 5-6 ปีค่ะโดยที่ถ้าเกิดสมมติว่ามีปัจจัยเสี่ยงดังต่อไปนี้เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงที่จะชักซ้ำได้ ยกตัวอย่างเช่น ชักจากไข้ต่ำ มีประวัติคนในครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เคยชักจากไข้มาก่อน หรือ ชักตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็คำถามที่สองนะคะ คุณหมอคะ ลูกต้องทานยากันชักตลอดไหมคะ
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าภาวะชักจากไข้เนี่ยไม่ใช่ลมชักค่ะ ดังนั้นเนี่ยในเวชปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันนะคะณตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องทานยากันชักต่อเนื่องระยะยาวค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็คำถามข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือหลังจากลูกชักจะมีผลต่อพัฒนาการไหมคะ
โดยทั่วไปนะคะภาวะชักจากไข้เนี่ยไม่มีผลต่อพัฒนาการสติปัญญาหรือว่าความฉลาดนะคะยกเว้นว่าจะมีกรณีที่แบบชักนานมากๆอะค่ะอย่างเช่นชักเกิน 30นาทีก็อาจจะมีผลต่อสมองได้อย่างไรก็ตามนะคะภาวะชักจากไข้เนี่ยมักจะเกิดสั้นๆไม่เกิน5นาทีค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ
อื ม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราและคิดว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงคลายข้อสงสัยพวกนี้ไปได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ